สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ผมมี Honda Civic EK ครับ ปี 2000 เป็นตัว Lev นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ Civic Lev นะครับ สีเทาบอกเลยว่ารถโคตรสวยนะครับ
รถคันนี้นะครับผมก็ได้ดูแล service ใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะซีลยางนะครับซีลเพลาข้อเหวี่ยงด้านในตัวเครื่องนะครับตรงนี้ไม่สามารถมองเห็นผมก็เปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมได้ดูแลให้หมดแล้ว โดยเฉพาะสายพานหน้าเครื่องเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่ามันมีอายุการใช้งานนะครับผมก็จัดใหม่ให้หมดเลยทั้ง 3 เส้นนะครับอันนี้เปลี่ยนกันครบๆหมดพร้อมจบกันไปเลยนะครับท่อน้ำหลังเครื่องเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับตัวนี้เกี่ยวกับระบบความร้อนนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ
พร้อมที่จะจบนะครับผมก็ได้ดูแลเรื่องการรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับด้านห้องเครื่อง
ส่วนเรื่องระบบความเย็นนะครับขาดไม่ได้เลย ผมก็ได้ดูแลเติมน้ำยาเช็คน้ำยาให้หมดเรียบร้อยพร้อมใช้งานกันไปเลย
สภาพคันนี้1ใน100แน่นอนครับ100 คันเนี่ยจะหาได้สักกี่คัน ยังไงก็ฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Civic EK ปี 99 2000 เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ แล้วมากับรถ 90 กันหน่อยครับ วันนี้ก็มี Civic EK ครับ ตัวนี้เป็นตัว Lev แล้วนะครับ ตัว Lev ก็เขาเรียกว่าตาโตอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ Lev ก็น่าจะมันแหลมๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามุมไฟเนี่ยจะแหลมกว่าปี 97 98 ทรงสวยมากนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ย custom ใหม่ แล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับ 400%นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะถ่ายห้องเครื่องให้ดูครับ เราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ เริ่มจากห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Civic Lev เป็นเครื่อง 1,600 cc ครับ เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะ 1,600 cc VTEC ครับ อ้าว บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก ห้องเครื่องสวยมาก ห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ คานหน้าเนี่ยไม่เคยทำสีเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบครับ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบ เพจไม่ขยับครับ มุมด้านขวาของตัวรถครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบครับ เบ้าหัวโช้คสติกเกอร์ยังอยู่ครบครับ นี่ เบ้าหัวโช้คเดิมจากโรงงานครับ สีห้องเครื่องเดิมใสๆกันไปเลยนะครับด้านซ้ายของตัวรถเบ้าหัวโช้คยังเดิมอยู่นะครับ รอยเม็ดอาร์คเนี่ยยังครบหมดเลย ฝากระโปรงไม่เคยขยับครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ 100 คันเนี่ยจะมีอยู่สักกี่คันนะครับที่สภาพแบบเดิมๆอย่างนี้นะครับรถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับนี่ เป็น Lev แท้ด้วย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับเพราะว่าน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดกล่องฟิวส์สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ สวยมาก แก้มซ้ายของตัวรถครับ แก้มซ้ายเดิมจากโรงงานครับน็อตไม่เคยขยับเลยน็อตทุกตัวยังสวยอยู่นะครับ ด้านขวาของตัวรถครับ แก้มเดิมน็อตไม่ขยับน็อตเดิม แก้มเดิม สีห้องเครื่องเดิมสวยมากนะครับ1ใน100จริง ๆ นะครับ ส่วนไฟหน้าคันนี้นะครับเป็น Lev ก็จะแหลมๆนิดนึง ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Honda Starlet แท้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแท้ๆเลยจากศูนย์นะครับ ไฟหน้าแท้ไม่ใช่งานไต้หวันนะครับ เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทั้ง 2 ดวงเลยนะครับ คู่หน้านะฮะโคมไฟหน้าก็จะเป็น Honda แท้เลยนะนี่ สวยมากนะครับสีคันนี้เต็มร้อยครับรถไม่มีตำหนิครับล้อแม็กคันนี้นะครับก็จะเป็นขอบ 14 นิ้วนะครับเบอร์ยาง fitment ก็จะเป็น 18565 R14 ครับรถก็ยางสวยมากยางก็จะเป็นยางปี 2020 นะครับล้อแม็กก็จะเป็นงาน custom ใหม่แต่ว่าเป็นล้อลายเดิมตรงรุ่นนะครับล้อยังไม่เคยโดนฝนนะครับล้อพ่นสีใหม่นะครับยางก็เน็ตเลยยางสวยมากนะครับห้องเครื่องสวย body สวยซุ้มล้อสวยครับรถไม่มีผุแน่นอนนะครับรถเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับสีสันนะครับสีสันสวยงามมากภายในสวยมากนะครับรถคันนี้ไม่เคยจอดตากแดดไม่ค่อยได้จอดตากแดดจะว่าไม่เคยก็ไม่ได้นะครับเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับรถคันนี้นะครับมุมซ้ายของตัวรถนะครับนี่ซ้ายเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดครับ1ใน100จริงๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาท้ายคลิปนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นๆนะฮะรถสวยมีเสน่ห์ขนาดนี้ผมจะเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะโอเคครับรถสวยแบบนี้ต้นทุนค่อนข้างจะสูงครับเพราะว่ารถผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะแต่ว่าผม service ใหญ่ให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเม็ดอาร์คด้านขวานะครับพับเดิมอาร์คเดิมครับรถสวยมากนะครับรถสวยจริงๆนะฮะนี่ครับอันนี้เดิมนะดูจากเบ้าเดิมรอยเดิมนะครับร่องรอยเนี่ยเดิมจากโรงงานนะครับกันชนหลังนะครับเก็บสีมาใหม่เรียบร้อยแล้วค่อนข้างจะ 100% นะครับกันชนหลังเก็บสีมาใหม่สีสวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเขาเรียกว่าท้ายข้าวโพดครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตาโตปี 99 98 ท้ายอีกแบบหนึ่งนะครับรถ1ใน100จริงๆแล้วรถก็มีเสน่ห์มากพาไปดูรอบตัวรถนะฮะคันนี้ช่วงล่างดีครับอัตราเร่งดีเป็นเกียร์ออโต้4 speed ครับเกียร์ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับนี่สีสันสวยงามนะครับสีเต็มร้อยมากนะฮะไฟเลี้ยวเดิมแท้จากโรงงานครับเป็นของสตาร์เล่แท้นะฮะแล้วก็ยางเนี่ยสวยมากนะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับเป็นยางปี 2020 ครับก็ถือว่าสวยมากนะครับอันนี้1ใน100จริงๆนะครับรถสวยจริงๆนะครับส่วนฟิล์มก็ยังไม่ได้ติดครับผมเปิดราคาเลยแล้วกันคันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทครับคันนี้ผมดูแลและ service ให้เลยนะฮะทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างนะครับของเหลวผม service ให้ใหม่หมดนะฮะสายพานหน้าเครื่องผมเปลี่ยนแล้วนะครับซีลฝาวาล์วเครื่องตกแต่งให้แห้งนะครับก็คือว่า service ใหญ่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟิล์มเดี๋ยวผมติดแถมให้นะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะฮะเรามาดูภายในนะครับภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นเย็บเบาะหนังเรียบร้อยนะครับภายในโคตรสวยนะฮะภายในเนี่ยผมให้ 99% นะครับทุกตัวสวยหมดนะครับนี่ฮะเบาะสวยจริงอันนี้คือแมสผมนะฮะเพราะว่าผมขับใช้งานทุกวันนะครับอ่ะเรามาดูเสาตรงนี้นะฮะเสาเดิมหมดนะครับตรงนี้เสาเดิมหมดน็อตไม่ขยับครับน็อตประตูไม่เคยถอดครับภายในสวยครับแผงประตูสวยครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ประตูนะครับประตูไม่เคยถอดครับประตูสวยเสาสวยครับสวยทุกบานนะครับรุ่นนี้ถ้าสภาพแบบนี้1ใน100แบบนี้เขาขายกันอยู่แสนกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น Lev แท้ย้ำอีกทีนะครับฝ้าเพดานค่อนข้างจะสวยมากด้านหลังของคนนั่งตอนหลังนะครับภายในเบาะหลังเนี่ยตอนหลังเนี่ยสวยมากนะครับรถคันนี้ผมได้แจ้งมาเป็นเพชรบูรณ์เรียบร้อยนะครับทะเบียนเพชรบูรณ์ที่ได้ก็คือ9775นะครับเลขนี้เลยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนออกนะครับ อ่ะแผงประตูด้านหลังนะครับด้านซ้ายของคนนั่งตอนหลังนะครับสวยมากนะฮะก็จะมีบ้างนะครับที่รอยย่นเพราะว่ากาวอาจจะมีเสื่อมสภาพบ้างตามอายุการใช้งานของรถมือ2ยุค90ครับอ่ะโอเค รถเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับประตูปิดนุ่มทุกบานจริงๆนะนี่ เพราะรถเดิมครับรถไม่มีผุไม่มีการตัดแต่งหรือเจียแต่งหรือตัดต่อแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ ประตูปิดนุ่มแบบนี้ทุกบานครับรถสวยมากนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 99,000 บาท ได้ของใหม่เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรฝั่งขวาของตัวรถครับพวงมาลัยค่อนข้างจะสวยมากนะครับตามอายุการใช้งานไมล์อยู่ที่ 240,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ ไมล์อยู่ที่ 240,000 กิโลเท่านั้นนะครับระบบไฟฟ้าออปชั่นก็จะมีพับข้างไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูนะฮะ รถจะสวยแบบนี้นะครับทั้งคันเลยนะครับเบาะสวยมากนะครับติ๊กเกอร์ประตูเสาบอกลมยางนะเสาประตูนะครับก็ยังอยู่ครับแล้วก็นี่ฮะ น็อตไม่เคยถอดครับ น็อตประตูไม่เคยถอดครับรถสวยจริงๆนะครับอันนี้มันสวยจริงๆนะครับผมไม่ได้ make นะลูกค้ามาดูรถได้เลยที่หน้างานนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นด้านหลังนะครับของคนนั่งตอนหลังนะครับแผงประตูยังสวยอยู่นะครับนี่ก็จะมีกาวหลุดลอกบ้างเป็นเรื่องปกติกุญแจมีมาให้2ดอกครับกุญแจมีมาให้2ดอก book service ก็ยังมีมานะคันนี้ นะครับ นี่ รถสตาร์ทง่ายครับรถสตาร์ทง่ายมากนะฮะ อันนี้คือสตาร์ทอยู่ครับแอร์ทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ รถสตาร์ทง่ายครับระบบไฟฟ้านะครับ ออโต้ใช้ได้ครับนี่ปล่อยมือแล้วครับออโต้ใช้ได้ นะฮะลื่นดีครับลื่นดีทั้ง4บานนะครับ นี่ฮะ เลื่อนลงแล้วกระจกใสนิดนึงนะฮะ ใช้ได้หมดครับทั้ง4บานครับผม ใช้ได้หมดทั้ง4บานครับ ด้านซ้ายด้านขวาของคนนั่งตอนหลังครับ นี่ฮะ รถระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์มากพวงมาลัย power สมบูรณ์ครับ อ่ะไหนๆก็สตาร์ทเครื่องละไปดูเสียงเครื่องยนต์เครื่องยนต์คันนี้ก็นิ่งๆเงียบๆเรียบๆนะครับเดินเรียบเลยนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ครับ แล้วก็คันนี้ผมได้ดูแลและ service ให้เยอะเหมือนกันนะครับสายพานหน้าเครื่องผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หม้อน้ำผมมีอยู่แล้วหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ฝาหม้อน้ำเบิกใหม่นะครับของแท้ผมไม่ใช้ของเทียมอยู่ละประเกนฝาวาล์วนะครับชุดประเกนซีล O-ring เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โดยรวมเนี่ยรถค่อนข้างสวยมาก ผมแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับ ผมรายงานตรงนะครับ รถคันนี้เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์มาเนื่องจากเครื่องยนต์เนี่ยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ ผมเพิ่งแจ้งลงเล่มเองนะครับ ซื้อเครื่องเชียงกงมาก็ต้องมา service บ้างนะครับ สีสัน 100%นะฮะ รถพร้อมใช้จริง ๆ นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ครับ นี่ฮะ เสียงนุ่มนวลครับ เกียร์ตอบสนองได้ดีแน่นอนครับ รถค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก 1 ใน 100 ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic EK ตาโตคันนี้นะครับ ปี 99 2000 ก็คือตัว Lev แล้ว รถคันนี้ผมการันตีนะครับ จากช่อง YouTube 168 Channel ครับ 1 ใน 100 แน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้ครับ ผมได้ดูแล service ให้หมดแล้วนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยผมดูแล service ก็คือพวกซีลยาง ยางฝาวาล์วสายพานหน้าเครื่อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับ ผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็ฝาหม้อน้ำผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง 168 Channel นะครับ รับประกันรถสวยจริงนะครับ คันนี้ปี 2000 นะครับ จดทะเบียนตรงปี ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทครับ รถจบจริงนะครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถคันนี้ผมย้ำอีกทีนะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์มาเพื่อเครื่องพึ่งลงเล่มนะครับ เพราะเครื่องยนต์เดิมติดแก๊สครับ ผมการันตีเลยนะครับ เครื่องดีมากแล้วก็เครื่องสดนะครับ เพราะว่าผมได้ดูแลรอยรั่วซึมให้หมดแล้วนะครับ ต่อให้คุณได้เครื่องมาที่มัน ดิบขนาดไหนก็ต้องมาเปลี่ยนพวก service ใหญ่อยู่แล้วนะครับ พวกซีลวาล์วอะไรอย่างเงี้ยซีลยางฝาวาล์วอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ